คือลักษณะของคลิปนี้นะครับผมพยายามจะทำคลิปนี้ให้สั้นที่สุดแล้วกันนะครับผมโอเค ก่อนที่เราจะเริ่มคิดกันนะฮะผมคิดว่าใครหลายๆคนก็น่าจะดูตัวสเปคหรือว่าดูตัวรถของตัว368ตัว D กันมาบ้างแล้วนะครับก็เนื่องจากที่ตัว 350D เราตกรุ่นอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะตอนนี้ก็เลยมีตัวใหม่เข้ามาก็คือ368ตัว D นะครับหรือก็คือรุ่นอัปเกรดจากตัวเดิมนั่นเองนะครับทีนี้นะฮะมันก็จะมีข้อเปรียบเทียบนะครับซึ่งผมหาข้อมูลมาแล้วนะครับแต่เป็นข้อมูลแบบว่าเชิงอาจจะไม่ได้เชิงลึกเท่าไหร่เนาะนะครับแต่ผมก็คิดว่าคลิปนี้นะครับน่าจะทำให้ทุกคนนั้นเห็นภาพได้ชัดขึ้นและกันนะครับผมโอเคอันดับแรกนะครับสิ่งที่อัปเกรดแบบเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับนั่นก็คือตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัวท่อนั่นเองนะครับผมโดยเครื่องยนต์ของตัวมันนะฮะอันเดิมเนี่ยมันเป็นตัว349 cc นะครับแต่ตัวที่อัพใหม่เนี่ยมันเป็น368 cc นะครับหรือก็คือเป็น cc ความจุของตัวเครื่องเต็มเลยนั่นแหละนะครับผมโดย ข้างในเครื่องนะครับถ้าให้พูดถึงภาพรวมสิ่งที่มันอัปเกรดเลยนะครับที่มันต่างจากเดิมเลยก็คือ1อัตราแรง torque เนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ความเร็วรอบเนี่ยค่อนข้างจัดขึ้นนะฮะแล้วก็ความเขาเรียกอะไรวะความนิ่งความ smooth ของตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างนิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็แรงม้ามันก็ขึ้นด้วยนั่นแหละนะครับก็โดยภาพรวมแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วเครื่องมันแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ท่อนะครับมันเปลี่ยนจากอยู่จุดนี้นะครับมันขึ้นมาอยู่ประมาณแถวแถวจุดประมาณแถวแถวนี้นะครับ เกือบประมาณโชกข้างบนหน่อยนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันเป็นท่อที่เขาบอกว่าอะไรนะมันเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเครื่องยนต์เนี่ยเรื่องการเผาไหม้นะครับอาจจะเพิ่ม มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเพิ่มแรงม้าของตัวเครื่องด้วยนะครับนั่นก็คือภาพรวมแล้วนะครับเครื่องแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกซึ่งจริงๆแล้วนะ นอกจากเครื่องยนต์แล้วเนี่ยนะครับ แทบทุกสิ่งทุกอย่างแทบจะเท่ากันหมดเลยทั้งขนาดตัวเครื่องนะครับ ทั้งความอ้วนความยาวขนาดใต้ท้องรถความสูงจากเบาะระยะห่างของตัวล้อเนี่ยแทบจะเท่ากันหมดเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างเลยคือน้ำหนักตัวเครื่องครับน้ำหนักตัวเครื่องเดิมๆของตัว D ตัวนี้นะครับถ้าให้พูดมองแบบเห็นชัดๆเลยนะมันหนักประมาณ196 194ประมาณนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้ชัดเจนนะครับแต่เอาเป็นว่า เมื่อกี้มันดับนะครับแต่เอาเป็นว่าโดยภาพรวมแล้ว368ตัว D เนาะมันเบากว่า350ตัว D เนี่ยเกือบประมาณ20กิโลเลยนะครับซึ่งข้อดีของมันมีนะที่ลดน้ำหนักเบาขึ้นนะครับมันจะทำให้คนที่นั่งหรือขับเนี่ยมันสามารถควบคุม สมดุลช่วงเวลาแบบว่าเอาขาลงเวลาโยกเยกอะไรเงี้ยดีขึ้นนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นข้อดีมากเครื่องแรงขึ้นน้ำหนักเบาลงโอ้ถือว่าดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างเลยนะครับมีเพียงจุดเดียวเท่านั้น นะครับที่ตัว 368D เนี่ยไม่มีนะครับก็คือตัว ชิวหน้าไม่ใช่ลักษณะตัวชิวที่เปลี่ยนไปนะคือตัวมอเตอร์ข้างในครับมันไม่ใช่ไฟฟ้าหรือเอาง่ายๆก็คือชิวของตัว368ตัว D เนี่ยมันเป็นชิวแบบว่าล็อกเลยครับ ต้องถอดแบบว่าถอดเหมือนดึงออกมาแล้วก็ใส่นะครับเป็นแบบ unlock อะไรประมาณนั้นนะฮะมันไม่ใช่ชิวไฟฟ้าแล้วนะครับผมนั่นก็มีแค่จุดเดียวครับที่มันแตกต่างกันซึ่งเอาจริงๆนะสำหรับตัว368จริงๆชิวไฟฟ้าเนี่ย มันไม่ได้สำคัญสักเท่าไหร่สำหรับผมนะผมคิดว่ามันตั้งเป็นเงื่อนไขแบบเป็นนัยยะไม่ได้นะซึ่งผมมองว่าถ้าคุณอยากได้ชิวสูงมันสามารถหามาแต่งได้นะครับซึ่งเอาจริงๆทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่ได้ มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับอ๋อมีอย่างหนึ่งผมอยากจะพูดถึง อันเนี้ยถือว่าแปลกใจจริงๆแล้วตัว368ในสเปคจีนนะ ในสเปคจีนตัว rack ที่เป็นคนจับของคนซ้อนเนี่ยนะครับมันไม่มีเจาะรูมาให้นะเอาง่ายๆคือ368ถ้าเป็นสเปคจีนน่ะมันไม่ได้รองรับการใส่ rack หลัง แบบรองรับอย่างเงี้ยไม่มีนะที่เจาะรู4รูไม่มีครับแต่ว่าของไทยอ่ะแม่งมี ซึ่งผมมองว่าเขาน่าจะเอาตัว <laughs> ที่จับคนซ้อนของตัว 350D เนี่ยมาใส่กับตัว368ตัว D ครับซึ่งอันนี้ถือว่าก็ดีนะสเปคไทยมันก็ใส่ตัวนี้มาให้ฉะนั้นนะครับโดยภาพรวมแล้วผมมองว่า368ตัว D เนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ามากและราคาถูกกว่า350มากๆนะครับถูกกว่าประมาณเท่าไหร่วะประมาณ 6-7 พันนะครับ เครื่องแรงกว่าน้ำหนักเบากว่าสามารถใส่ rack หลังได้เหมือนกันเลยตัดก็แค่ตัวชิวไฟฟ้าที่มันไม่มีให้ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้สำคัญสักเท่าไหร่หรอกแค่ชิวไฟฟ้านะฮะ แล้วก็มีอย่างหนึ่ง เพิ่งนึกได้ ตัว fairing ด้านหน้า ตัว fairing ด้านหน้าของตัว368ตัว D นะครับทุกตัวเลยมันจะมีคล้ายๆเหมือนขี้ปากฉลามอยู่ตรงนี้ครับมันจะมีประมาณ3ขีดนะครับคล้ายๆเหมือนเป็นช่องลมเนาะซึ่งข้อดีของมันผมมองว่ามีก็ดีนะครับอารมณ์คล้ายๆถ้าเป็นตัวเดิมๆอย่างเงี้ยเวลาขับรถไปนะครับสัก120 103อย่างเงี้ย ลมมันจะหวนเข้าข้างในครับ และลมส่วนใหญ่มันจะไปกองอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันค่อยเป่าออกครับ ด้านข้างหรือลงด้านล่างอะไรก็ว่าไป ซึ่ง ถ้าขับไปแบบความเร็วประมาณนึงหรืออาจจะเจอแบบลมแรงๆนะมันจะทำให้หน้าของตัวรถเนี่ยค่อนข้างดิ้นนะครับซึ่งวิธีแก้สำหรับคนที่เคยเป็นปัญหาแบบว่าช่วงลมแม่งดันด้านหน้ารถเนาะก็คืออาจจะต้องโหลดโช้คต่ำลงหน่อยประมาณสัก1นิ้วมันจะช่วยให้ลมเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรวะโก่งออกด้านข้างได้ดีขึ้นอันนี้ความรู้สึกผมนะแต่ทีเนี้ยมันมีตัวครีบปากฉลามอยู่ตรงนี้ครับ3ขีดผมคิดว่าถ้าลมเข้าใต้ด้านท้องอ่ะแล้วมันยังมีช่องที่ออกจากด้านข้างได้ด้วยอ่ะมันจะเพิ่ม aerodynamic นะทำให้รถข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่ได้แกว่งมากจนเกินไปมันจะนิ่งขึ้น ซึ่งผมมองว่าการอัปเกรดตรงนี้ดีนะ ถามว่าผมอยากอัปเกรดไหม คืออย่างนี้ fairing ด้านหน้าของตัว350 368 ตัว D เนี่ย มันจะมีสติกเกอร์ตรงข้างหน้าครับ ถ้าผมเอาตัวนั้นมาแปะเลยอ่ะ มันไม่สวย และโดยส่วนตัวผมก็คิดว่าการไม่มีสติกเกอร์เลยมันจะสวยกว่า ผมชอบแบบ ดุดันมืดๆทึมๆนะครับ แต่ต้องยอมรับนะ ว่าสีใหม่ของตัว 368 อ่ะแม่งสวย สวยจริง โดยเฉพาะตัวสีเทาม่วงโคตรสวยเลย ผมชอบนะ แล้วก็ตัวสีแดงดำ ตัวสีแดงดำผมขอพูดอย่างนี้ สีแดงดำผมเคยมีตัว Aerox มาก่อน สีแดงดำเหมือนกันผมซื้อมา ผมมองว่า ทำไมสติกเกอร์แม่งคล้ายๆตัว Aerox วะ <laughs> นะครับเอามาพูดคุยกันเล่นๆนะครับ แต่ผมมองว่าแม่งสวยนะ ที่ผมซื้อ Aerox ก็เพราะว่าสติกเกอร์แม่งสวยนี่แหละนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีคนถามนะครับก่อนหน้านี้มันมีตัว K ใช่ไหมซึ่งราคาถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ179,000หรือประมาณนี้แหละ นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว D นะ368 ตัว D ราคามันตกอยู่ประมาณ 139,000 ประมาณนี้ ถามว่า ควรเลือกซื้อตัวไหน จริง ๆ นะ มันมองด้วยกันแบบง่ายมาก ผมมองว่าถ้าคุณอยากได้รถอเนกประสงค์แบบพรีเมียมด้วยนะอเนกประสงค์แบบพรีเมียมแล้วซื้อมาจบเลยอะ่ะ ตัว K ตอบโจทย์กว่าเยอะครับ และคุณแทบไม่ต้องแตกต่างไม่ และคุณแทบไม่ต้องแต่งอะไรเลย และข้อดีของตัว K คือ มันมีupside down มาให้ ซึ่งตัว K ถ้าคุณอยากจบจริงแค่เปลี่ยนโช้คเป็น Öhlins จบเลย ตัวรถคุณไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยครับ เดิมๆแม่งโหดมาก อันนี้พอดีว่าเพิ่งนึกได้นะครับ จริง ๆ มันมีจุดเล็กๆน้อยๆนะ ที่ผมอยากจะบอกนะครับว่าตัว 368D เนี่ยนะครับ มันยังมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันใส่ใจนะ ถ้าคุณได้ลองเข้าศูนย์ดูนะครับผมแล้วคุณไปดูตัว 368 ตัว D เนี่ย คุณจะเห็นว่าด้านใต้ตรงเนี้ยเนี่ยประมาณแถวๆเนี้ย มันจะมีคล้ายๆเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนั้นน่ะมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนเป็นที่หิ้วของอ่ะ มันเป็นจุดคล้ายๆเหมือนเป็นที่หิ้วของอ่ะ ถ้าใครเคยดูตัว 368 ตัว G มา ตัวนั้นอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกดมา มันจะเป็นที่หิ้วของได้ ซึ่งตัว 368 ตัว D เนี่ยมันมีที่หิ้วของให้นะ 350 มันไม่มีนะ เนี่ยผมต้องเอา cable tie กับตัว เขาไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผมจะเอาไอ้เนี้ยมาใช้เป็นห้อยของแทนนะครับผม ประมาณนั้นผมคิดว่าเป็นมีความใส่ใจที่ดีนะครับ โอเค ทั้งราวทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ย คุณอยากรู้ไหมว่าผมคิดยังไง ทั้งที่ผมมีตัว 350 ตัว D อยู่นะครับ ผมมองว่าอย่างนี้ โดยภาพรวมแล้วนะครับ ผมอยากให้คนซื้อ 368D เยอะๆนะ เพราะว่าสิ่งที่ คนที่ใช้ 350 เดิมๆอ่ะได้รับเลยนะหลักๆเลยคือของแต่งได้รับเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน <laughs> ก็ถือว่าถ้าตัว 368D มันขายได้ดีนะครับผมก็คิดว่าของแต่งมันก็น่าจะมามากขึ้นมันก็จะพลอยมีผลดีให้กับตัว 350 เราได้ของแต่งกันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับประเด็นคือตอนนี้โช้คแบบที่เขาเรียกว่าตรงรุ่นจริงๆนะโช้คตรงรุ่นจริงๆมันมีแค่ YSS เท่านั้นนะครับผมถามว่าใช้พวกProfender หรืออะไรอื่นที่มี sub tank ไหมประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับบางคนไม่รู้นะ เนี่ย คุณเห็นไหม เนี่ย <laughs> มันจะติดตรงเนี้ยคือตัวไหนที่มันเป็น sub tank อ่ะมันจะไปติดแถวๆเนี้ยมันจะไปติดสักนิดนึงอ่ะซึ่งผมอยากได้โช้คที่ตรงรุ่นแบบไม่ติดอะไรเลยอ่ะนะครับมันจะมีแค่ YSS แหละแต่ YSS มันไม่ได้มีแบบ sub tank ไงนะครับที่ตรงรุ่นกับตัวดีจริงๆอ่ะมันเป็นของตัว Z Sport นะครับผมอยากได้โช้คที่มันตรงรุ่นอะไรอย่างนี้นะครับเขาอาจจะ หรือถ้าอย่างแย่ที่สุดมันก็อาจจะไม่มีเลยนะครับตัวดีเนี่ยนะครับผมแต่ก็ประมาณนั้นนะครับถ้าของแต่งดีเยอะขึ้นมันก็ดีสำหรับตัว 350 ด้วยอย่างนั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปลอบใจที่ดีนะสำหรับคนใช้ 350 นะครับ ถ้ามีคนถามนะครับถ้าอยากให้ย้อนกลับไปได้นะครับจะซื้อตัวดีไหมผมพูดตามตรงเลยนะ ไม่ผมรอตัว K เอาตัว K ดีกว่า